นี่นะ อะไร
อือหือเก่งมากเลย
นี่นี่นี่เอ้า
ไหนครับเป็นรูปอะไรคะ
ถ้าเกิดเรากดไม่เป็นเลยมันจะไม่เป็น
อ๋อถ้าเรากดไม่แรงๆมันจะไม่
ไม่เป็นนะ
อืม
รูปอะไรอะนะ
เสร็จแล้ว เราไปก็สี ปุ๊บ นี
อันนี้เป็น่รูปอะไรจิ้มให้ทั่วๆดิเออ กดแรงๆโอเค
โอเค อันนี้ เฮ้ย นี่
เป็นรูปอะไรอ่ะ
สีสีต้นไม้มั่ง
มีอ่านหมดเออ สีอะไรน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
สีอะไรอ่ะ
แล้วก็
กดลงไปได้ไม่ได้เป็นรูปกลมๆกดแรงๆ
ปุ๊บ
โอ้โห้
โอ นี่เป็นรูปต้นไม
เอาลูกมานี่
้ อันนี้อีก
โอ้โห รูปดอกไม้นะ อือหืออื้อหืออื้อหือ เก่งมากเลย
แล้วหนูจะเอาอะไรมาดี อืมเอาหมีเหมือนเดิม หมีสีดำแล้วนะ นี่ไม่มีนะคะ ก็ใบมีสีนี้เอาไว้ เอาไว้จีเอาสมสีกันนี้อ่ะ ปึ๊บเอ้ยให้ตรงสีได้แล้วกัน โอ้มันไม่เป็น
กดแรงๆ